SasahzSurprise
อันนี้จะติดฝักฝัก ฝักเนี่ยไปเพาะได้ค่ะ อันนี้จะเป็นฝัก ฝักที่เราเม็ดมาเพาะ ถ้าฝักยังไม่ ยังเพาะไม่ได้ก็เป็นฝักอ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยฝักอ่อน อันนี้เป็นฝักของ ดอกทองอุไร ต้องรอยเขาปีแตกแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆเล็กๆเต็มเลยเนี่ย ฝักหนึ่งได้หลายเมล็ด เป็นเมล็ดทองอุไร เนี่ยเมล็ดหนึ่งฝักหนึ่งได้หลายเมล็ด นี่นะลักษณะของเมล็ดทองอุไร เราก็จะนำภาชนะค่ะ มีฝาปิด กระดาษทิชชู่ ใส่ลงไปในภาชนะค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม เราก็จะวางเม็ดทองอุไรค่ะ เราก็เอากระดาษทิชชู่ค่ะพรมน้ำให้ชุ่ม ปิดทับหน้าเมล็ดค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวรองอกค่ะ อันนี้เป็นทองอุไรค่ะ ที่เราบ่มเอาไว้ เนี่ยค่ะ ถึงวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อืม อันนี้มันก็จะเป็นรากงอก สามวันก็งอกแล้ว เนี่ยค่ะ งอกแล้วนะ อันนี้ก็งอก ก็งอกราก งอกราก รากงอกหมดแล้ว มาดูวันนี้ค่ะ นี่งอกราก มีต้นงอกแล้วค่ะ เขาสลัดเปลือกแล้ว เนี่ยค่ะ ทองอุไร เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็นำดินมาค่ะ นี้ทองอุไรสี่วันค่ะ ตอนนั้นที่มันยังไม่งอกพร้อมกัน งอกหลังจาก ที่เราไปปลูกแล้วบางส่วน นี่ อย่างเงี้ยมันจะไวค่ะ เพราะเราเพาะแบบเนี้ย งอกไว แล้วเราก็สามารถเลี้ยงต้นกล้า โตดีค่ะ ต้นแข็งแรง เราไป เพาะขายได้ไวเลยค่ะ เริ่มขึ้นใบแท้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ใบแท้งอกแล้วค่ะนี่ อันนี้ที่เรา เอาที่รากงอกลงดิน
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ